สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราก็ ติดพายุกัน 4-5 วันเนาะ ตอนนี้ฝนหยุดแล้ว ป้องก็ มาเอาเสาลงหลุมนะครับ วันนี้ ได้ทั้งหมด6ต้นนะฮะรวมทั้ง หรือของเก่าออกด้วย นะฮะอันนี้ก็คือ เสาที่เราวางไปแล้ว 6 ต้น ที่จะทำต่อไปก็คือเราจะต้องต่อความสูงของเสาขึ้นไปอีกนะฮะเพราะว่าอันนี้เราจะทำเป็น ลักษณะเป็นศาลาแบบเพิงหมาแงนเนาะ ตรงนี้มันจะต้อง สูงขึ้นไปอีกสักหน่อย เพราะว่าตอนนี้เราจะยกพื้นสูง เวลาปูพื้นไปแล้วมันจะเสมอกับขอบสระนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้จะต้อง ดันสูงขึ้นไปเยอะพอสมควรนะ ถ้ากิ่งทุเรียนเนี่ยมันเกะกะอันนี้น่าจะต้องตัดทิ้งนะครับ แล้วก็มังคุดด้านนี้น่าจะ เล็มออกหน่อยนึง วันนี้เหนื่อยมากนะฮะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆ ต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ก็เสร็จเสาแล้วอีกหน่อยก็เดี๋ยวจะ ต่อไอ้นี่ขึ้นไป ต่อเสาขึ้นไปให้สูง แล้วก็วันนี้ก็มีมาวัดผ้าใบไว้ละ กำลัง รอเขาเสนอราคาอยู่ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ